วิชาในโลก สิเป็นปริญญาใดก็สร้างเรียนมาทั้งครูทั้งวิศวะก็ตาม ถ้าบ่ประกอบไปด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าบ่ประกอบไปด้วย ธรรมอันเป็นโลกบาลหิริโอตตัปปะและ พรหมวิหารสี่ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นวิชาขาเจ้าของ ขาผู้อื่นพร้อม ขาผู้อื่นก็ร่วมลงมามาขาเจ้าของนั่นแหละ <coughs> ยศถาบรรดาศักดิ์ก็บ่สามารถที่เห็นให้ผู้ใด พ้นทุกข์ไปได้ถึงนิพพานได้ดอก นะจึงบอกว่าอย่าอวดอย่าอ้างกันเด้อว่าเจ้าของเนี่ยเรียนจบนั่นเรียนจบนี่เออร่ำรวยแบบนั้นแบบนี้เจ้ากินแต่เจ้าผู้เดียวสิบอกให้ เออบ่คือวิชาโดยธรรมของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเนี่ยกินเบิดทั้งโลกแล้วแต่ไผสินะสิสิเอาไปกินพูดง่ายๆ เพิ่นแสดงไว้แล้วธรรมะนี่ว่างไว้ต่อหน้าเฮาเป็นถาดเป็นถาดไว้แล้วแต่ว่าเจ้าสิเก็บกินบ่เจ้าสิดื่มเจ้าสิเสพบ่เสพธรรมะบ่นั่นต่างหากล่ะ